อัปเดตให้ดู ก็คือมะเขือที่ปลูกไว้รอบนี้ แต่วันนี้คือปลูกหลายต้นนะ ตรงนี้จะเป็นมะเขือเปราะ เขาบอกว่าเปราะลายเขียว เปราะลายเขียวนี่มีสองต้น นี่ก็จะเป็นมะเขือยาว นี่ปลูกมาได้แค่วันอาทิตย์ จันทร์อังคาร ก็คือประมาณสองคืนนะจ๊ะ นี่ นี่ ก็คือเราจะปลูกผสมกับผักอื่นๆไปเลย ที่ทำแบบนี้เพราะว่าเหมือนน้ำผึ้งเรือเสือพึ่งป่าเนาะ ไอ้ผักขึ้นช่ายก็จะได้ร่มเงาของต้นมะเขือ แล้วเราก็มีผักหลายๆอย่างกินเนี่ย อันนี้ผักขึ้นช่ายเพิ่งปลูกเนี่ย ก็จะปลูกในที่เดียวกัน อาศัยร่มเงาของกันและกัน เนี่ย อันนี้เราก็จะปลูกมะเขือ ปลูกไปกับผักชีเลย คือถ้าเราไปถอนผักชีทิ้งเราก็จะเสียดาย เพราะเราก็ใช้เวลาปลูกผักชีมานานแล้ว นี่ก็เช่นเดียวกัน นี่เราปลูกรอบนี้ก็คือจะปลูกเป็นเก้ากระถางนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นผสมกับผักชีนี่ ตรงนี้จะเป็นมะเขือยาว เขาบอกว่ามะเขือม่วงหรือมะเขือเขียวเราก็จำไม่ได้ เพราะว่าตอนเราไปซื้อต้นพันธุ์น่ะ เขาก็บอกมา นี่ก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นมะเขือยาวเหมือนกัน แล้วก็ผสมไปกับแปลงผักชีคือ อ่า นี่ ตรงนี้ผสมกับผักบุ้ง แล้วก็โหระ เอ้ย ไม่ใช่ กะเพรา แล้วก็ปลูกมะเขือด้วย ก็คือผสมกันไปหลายๆอย่างเลย เนี่ยค่ะ วันนี้ก็คือมาอัปเดตให้ดูว่าการเจริญ แล้วตรงนี้ก็มีต้นมะกรูด เราก็จะผสมเป็นหอมแขก คือเขาเรียกว่าพึ่งพาอาศัยอยู่ด้วยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกัน แล้วก็ไหนๆก็รดน้ำแล้วเราก็ปลูกหลายๆผักไปเลย เนี่ย นี่เป็นภาพรวมนะ ภาพรวมทั้งหมดเลย ที่วันนี้ที่เรา เนี่ยพริกอะไรเงี้ยเราก็จะปลูกปลูกรวมๆกันไว้เป็นภาพรวมทั้งหมด แต่หวังว่า คือจริงๆแล้วเขาบอกว่าเวลาปลูกผักกิน กิน กินลำต้นเนาะ มันก็จะปลูกง่าย ถ้าปลูกผักที่มันตกดอกเหมือนมะเขืออย่างเงี้ย แล้วมันก็จะออก ออกผลนะ มันตกดอกก่อนแล้วมันจะได้ผล นี่ค่อนข้างจะปลูกยาก อันนี้เราก็เป็นการปลูกครั้งแรก เราก็จะลองดูว่าจะได้กินหรือเปล่า ก็ต้องลองนั่นแหละ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ ติดต้นด้วยนะ